นางคนนี้
สวัสดีค่ะช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าจะพามา
มีคนตาม
พามาชมสวนเขาเรียกว่าบ้านสวนริมคลองนะคะ ที่ร่มเกล้าค่ะ ร่มเกล้าคลองสามร่มเกล้านะคะเนี่ยค่ะ คำที่มาของย่าจ๋าพาปลูกนะคะ นี่ค่ะ เด็กๆหลานย่าทั้งนั้นเลย อันนี้หนูชื่ออะไรคะ
ชื่อชนิดาค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อชนิดา
ดาเหมง
ชื่อเล่นค่ะ
ชื่อชนิดาดาเหม็ง
<laughs> หนูฮาวาไม่ใช่เหรอคะ ฮาวาใช่ไหมคะสวัสดีค่ะหรือยังคะฮาวา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแล้วหนูแล้วคนนี้ล่ะคะชื่ออะไรคะ โอ้หลบหมูหลบทำไมล่ะอ่ะคนนี้ชื่ออะไรครับ
ฟาริสครับ
ครับชาลิสครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ามีใครอีกอ่ะน้องใครอีก
ไม่เอาน้องมี่ไม่เอาน้อง
น้องมี่
ชนันค่ะ
ชนันค่ะชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
น้องมี่ชนัน
ชนันชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อน้องมี่
น้องมี่
ชื่อชนัน
นิชนันอ๋อโอเคค่ะนิชนันกับฮาวานะคะนี่ค่ะที่มาของยะจ๋าพาปลูกนี่คนนึงค่ะนุชลาค่ะอันนี้หลานยะจ๋าทั้งหมดเลยนะคะเนี่ย
ชื่อว่าน้องมี่ นี่นี่
นี่ด้วยค่ะหลานยะจ๋าทั้งหมดเลยวันนี้ยะจ๋าก็จะพามา พามาดูต้นมีอะไรบ้างคะใครมาแนะนำได้บ้าง
น้องมี่
มีอะไรบ้างคะเนี่ยค่ะ
เวลามาช่วยกันแนะนำกระบองเพชรขวดน้ำ
เนี่ยค่ะ น่ะบังลิศมาบังลิศมาลูกบังลิศพาพาทู
เต้นมันด้วย
พาดูว่ามีอะไรบ้างไม่ต้องบอกชื่อทั้งหมดก็ได้ลูกจำได้ไม่หมดหรอกเนี่ยค่ะพวกไม้ประดับ
กระบองเพชรน้ำ
เขาเรียกว่า เอ่อ
กระบองเพชร
ไม้ฟอกอากาศด้วยใช่ไหมอันนี้
อันนี้
แล้วก็
ต้นอิโรซุมุ
โอ้โหชื่อบูมุอะไร
อันนี้ต้นทุเรียนนะ
สมุ
เหรอ
ต้น
อิรุ
โอ้เนี่ยค่ะ
ทุเรียน
สมุ
สวยๆเลยค่ะ
สีม่วง
มันจะมีเยอะนะคะมีหลายอย่างมีไม้ฟอกอากาศไม้ประดับบอนสีอย่างนี้มีครบเลยค่ะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้ดูภาพมุมกว้างๆนะคะ
แม่จะมาเอาอวมน้ำ
เพราะว่าตอนนี้มีเพื่อนที่ติดตามช่องยะจ๋าพาปลูกอยู่ที่เขาเลี้ยงแคคตัสนะคะมีมีเยอะโรงเรือนสวยๆมีเยอะอ่าบ้านยะจ๋าก็ก็มีนะคะถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะติดต่อทางระวังร่วงลูกค่ะ อันนี้อะไรลูก
ขวดน้ำ
ขวดน้ำ
อืมสวยมากเลยค่ะ อ่ะหนูเก็บก่อนลูกวางจับดีๆนะจ๋า
แล้วเข้าไปทัวร์ใน
กระต่าย
สวน
ค่ะอาปาค่ะ
เข้าไปทัวร์
อันนี้ภาพดูภาพมุมกว้างก่อนนะคะ
อยากจับแมว
นี่ค่ะสวนสวยมากเลยค่ะถ้าเกิดตอนกลางคืนมีไฟนี่ค่ะเขาฤาษี ทำเป็นโรงเรือน สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยนะคะวันนี้ยะจ๋าพามาทัวร์ สวนไม้ฟอกค่ะไปเดี๋ยวพาไปดูที่โรงเรือนค่ะโรงเรือนไม้ฟอกอากาศใช่ไหมคะอ่ะบังลิศพาไปครับ อ่ะนุชนุชลาพาไปด้วยลูกไปกับบังลิศบังลิศพาเดินชมเลยครับ อันนี้ค่ะ สบายใจ เฮาส์นะคะเนี่ยสบายใจเฮาส์เป็นโรงเรือนไม้ฟอกอากาศแคคตัสอันนี้ก็เป็นฤาษีผสมนะคะ สวยค่ะยะจ๋าบ้านยะจ๋าก็มีอยู่ต้นหนึ่งเอาไปจากตรงนี้แหละค่ะ
ขอดูในกล่อง
อันนี้มีอะไรบ้างคะ
มาทางแล้วก็อันนี้
อันนี้อะไรคะฮาวา อันนี้เรียกอะไรวะคะ
ไม่รู้ ไม่รู้
ไม่รู้หนูไม่รู้เหรอลูก
โอ๊ยเปียกหนู
อ่าบางฤทธิ์พาไปชมครับ ไปเนี่ยค่ะโรงเรือนสบายใจเฮาส์นะคะ
ย่ามานี่ ช่วยชมดา
สบายใจเฮาส์ ถ้าใครสนใจไม้ฟอกอากาศไม้
ใช่ ย่า
ครับ
มานี่ย่าจ๋าย่าขายมันเป็นต้นกระบองเพชร
จ๋า อันนี้กระบองเพชร กระบองเพชรมีชื่อไหมลูก
ไม่รู้
อันนี้หนามนิ่มๆเนาะ โอ้นี่ค่ะสวยค่ะดูโอ
ใช่ ย่าจ๋ามานี่ห้น่อยมาหาหนู
ดูค่ะ ดูค่ะดูดูดู
เนี่ย นี่
อะไรบ้างไม่รู้นะคะ
ย่าจ๋าดอกมาอย่างนี้กระบองเพชรอันใหญ่
ค่ะมีดอกด้วย
ย่าจ๋ากระบองเพชรอันใหญ่
อันนี้มันหางจระเข้ไม่ใช่เหรอคะ
ใช่
อูหางจระเข้พันยักษ์ นี่ค่ะหางจระเข้พันยักษ์ในกระถางนะคะอันนี้อันนี้เป็นกระบองเพชรอะไรไม่รู้ค่ะมีดอกแล้วค่ะดอกสวยค่ะน่ารักตะมุตะมิน่ารักเลย
กลัว
เนี่ยค่ะเนี่ยบอนสีมี
ชมุชมิ
ตะมุตะมิ นี่ค่ะบอนสีอะไรบ้างไม่รู้นะคะเดี๋ยวเจ้าของเจ้าของสบายใจเฮาเขายัง
เนี่ยมันชื่อเนี้ยมันออกมาเป็นอย่างนี้มัน มันด่างด่าง
ไม่ว่างอยู่นะคะตอนนี้เดี๋ยวพาดูอ่ะบังฤทธิ์พาแนะนำหน่อยลูกนี่คืออะไร
ฮาวา มันด่างด่าง ต้นเนี้ยมันเป็นอย่างนี้ค่ะ
ใช่ต้นบอนไหม
ต้นมันเป็นอย่างนี้
ฉันต้อง <laughs> ย่าจ๋าไม่รู้จักต้องบอกคุณณมา มาแนะนำเดี๋ยวคุณณ
มันเป็นอย่างนี้มันงออะไรก็ไม่รู้อันนี้แบบอะไรก็ไม่รู้
มีอะไรบ้าง แล้วอะไรอีกบ้างคะ
ย่าจ๋า
อันนี้แบ็คอะไรก็ไม่รู้
จ๋า
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้มันงออย่างนี้มันงออย่างนี้มันก็มันงออย่างนี้มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวขาดบนของคุณณนะลูกเดี๋ยวขาดมันงอนจ๋า
มันมันหน้าหนูก้มอย่างนี้
อันนี้มันแบ็คอะไรก็ไม่รู้หนู
แบทอะไรหนูเดี๋ยววันหลังต้องหนูต้องไปดูชื่อแล้วมาบอกย่าจ๋าด้วยนะคะว่า
เด็กเนอร์เด็กเนอร์หรือเปล่า
มันต้องเปียก
เบทเนอร์
เป็นเปียกมันก็นก
เนี่ยค่ะคาวฤาษี
เด็กไหนมันต้องเปียกมันแบบนี้มันต้องเปียก
แคคตัสก็เยอะนะคะ
เปียก
นี่ค่ะมีเยอะค่ะ
มันก็จับได้มันก็มันมันไม่เปียกมันก็เปียกเป็นน้ำนุ่ม
อันนี้เป็นโรงเรือน ข้างบนค่ะ บ้านหางจระเข้
ผลิตต้นไม่เปียกมัน
ต้นไม้
ค่ะเป็นโรงเรือนที่ว่า
ไม่ได้ทะเลาะออกข้างนอกแล้ว
เอาไว้ เอ่อชำต้นไม้ อันนี้ใช่อะไรเอ่ยใครรู้จักไหมเนี่ยใช่มอนเตอร่าไหม
ใช่
มอนเตอร่าเนาะใช่ไหมจัดมิน
มันเตล่า ใช่ ใช่ ก็มันเตล่า
ใช่มอนเตอร่าไหมคะคุณนะ
มันเตล่า
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นมอนสเตล่า
เป็นอย่างนี้
อันนี้มอนสเตล่า อันนี้จะเป็น
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้ อันนี้ถ้ามีหูแล้วเนี่ย เนี่ยเนี่ยมีเขาจะมีรูก็จะมีรู อันนี้จะเป็น
อืม
อ่ามอนสเตล่านี่ อันนี้ใบเขาเต็มที่ก็จะเป็นรู
อ๋อค่ะ
อันนี้ อันนี้คิโลดากอน
อันนี้ค่ะเจ้าของโรงเรือนสบายใจเฮาส์นะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ชอบค่ะ อยู่กับต้นไม้
นี่เจ้าของเรือต้นไม้ค่ะ
มีความสุข
มันล่ม
ค่ะ
สนุกอยู่คน
ลื่น
มันร่มรื่น
เดียวใช่
มันล่มลื่น
วันหยุดไม่ต้องไปไหนแล้วค่ะ
โอ๊ยทำไมลงมา
ใช่ค่ะ
อยู่กับเนี่ยค่ะ วนรอบบ้านเลย
ต้นไม้ ค่ะ
ชอบชอบ
อันนี้ต้นอะไรคะ
อันนี้จะเป็นอ่าหูช้าง
หูช้างอันนี้พร้อมจำหน่ายได้ยังคะเนี่ย
ใช่
คุณนะอันนี้แบ็คอะไร
ใช่ใช่ อันนี้พร้อมจำหน่าย
อันนี้พร้อมจำหน่ายในโรงเรือนนี่คือพร้อมจำหน่ายทั้งหมดใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ ใช
อันนี้อะไร
่ อันนี้จะเป็นเอ่อ
สี
อะไรนะ
แบ็ค
ไม่ใช่ อันนี้จะเป็น
ไม่ข้าอยู่นี่
อะไรนะพี่นนท์ <laughs>
อันนี้มันจะจับได้นะแต่ว่ามัน
มรกตแดง
มรกตแดง
ไม่มีใยแมงมุม
ใช่
เป็นตระกูลพวกเป็นบอลอย่างนี้เหรอคะ
มันมันต้องใยแมงมุมมัน
พิโลพิโล
พี่โลโกบินอย่างเงี้ยเหรอ
จะมันจะไม่ขด
พิโลพิโล
ถ้าเราโดนแบบ
พิ
พิโล
เปียก
โลเรนดอน
ลอนดอน
ๆมัน
อันนี้
อืม
ก็จับไม่ได้
จะเป็นรวยโชค
ค่ะวะ
เลย
เนี่ย
ถ้าไม่ให้
ชอบ
ถ้า
คนอื่น
รวยโชค
ตัวนี้ซัก
ถ้า
เขาจะกระทะ
คน
เจ
ใช่
หน้าสวย
โหแบบ
อาบน้ำซื้อซื้อ
อันนี้พวกพร้อมจำหน่ายนะคะใครสนใจก็ทักเข้ามา
ใช่ ใช่
ตา
ได้นะ
อันนี้ฟอร์ม
เจ้าคันชาม
คะ
สวยๆเนี่ย
ทำไม
เนี่ย
ส่งทาง
ใช่อันนี้
เคอรี่ได้ใช่ไหมคะแบบนี้
อันนี้สวยได้
เอาผ้า
สวยอันนี้ไม่แพงอันนี้ไม่แพงฟอร์มสวยๆเนี่ย ฟอร์มสวยๆ
ไป
อันนี้ไม่แพง
ใหญ่ๆเลยเนี่ย
ไป
ค่ะอันนี้อะไรคะ
เอาไปเอาออกมา
อันนี้พิโลดากอน
เอาออกมา
พิโลดากอนนะคะ
เอาไป
ใช่
ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะทักมาทางช่องจ๊ะ
เอาไป ไม่
ใช่
จ๋าก็ได้นะคะเดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะ
ฟองทำไม จะทำ
ในนี่ให้ส่งได้นะคะ
อันนี้ค่ะมหาเศรษฐี
มหาเศรษฐี
สวยมาก
หลายสีมากเลย เป็นเศรษฐีเลย
สวยมาก เหมือนพลาสติกเลยเหมือนของปลอมเลยเนี่ย
มันก็จะมีเสียงเยอะ
ใช
ของจริงนะ
่
จะมีเสียงนิดเดียว
เนี่ย อือฮึ
ใช่ค่ะ
อ่า
โอ้โหแบบ
นี่ขนาดอันนี้ยังสวยเลยเนี่ยหูช้างเนี่ย
กำลังเริ่ม
หูช้างด่าง
หูเสือหูเสือ
มันก็
เอาหูหูเสือเออใช่หูเสือ
หูเสือด่างหูเสือด่างค่ะอันนี้บ้านเจ้าจ๋ามีอยู่หูเสือ
หนูฉีด
เอออันนี้เอาจากบ้านยาจ๋า
ด่างแล้วอันนี้นะคะเนี่ย อันเนี้ย
อันนี้จำชื่อไม่ได้เลยน่าจะเป็นม้า
เจ๊เห็นด้วยฉีด
ไม่ต้องฉีดแล้วลูกพอแล้ว
เวียง อืม
อืม
อันนี้ Black Campbell
Black Velvet
ว่า เลิกฉีดได้แล้วมาฉีด
Black Velvet เหรอ Black Velvet
โห
ยังไม่สงกรานต์เลย
อ่า
อันนี้ก็คือกระถางนี้ก็พร้อมขายได้เลยใช่ไหมคะเนี่ย
สงกรานต์นี่โทรจับโยนน้ำเลย
ใช่ใช่
ตัดยน
อืม
อุ้ยสงกรานต์มาด้วย
แพงไหมคะกระถางหนึ่งอันนั้น
อันนี้ อันนี้สามร้อย
ยังไม่ผ่าน
สามร้อยยังไม่รวมค่าส่งใช่ไหมคะ
ใช่ยังไม่รวมค่าส่ง
ค่าส่งต่างหากคิดตามจริง
ใช่ใช่ใช่ค่าส่งต้องต่างหากที่ตามจริง
อ๋อ ค่าส่งต่างหากคิดตามจริงนะคะใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ
อ่า
นะ
เนี่ยค่ะโรงเรือนสบายใจเฮาส์เจ้าของโรงเรือนสถานที่กิจการ
ใช่
ครอบครัวนะคะ
อิสลามด้วยนะคะ
กิจการครอบครัวแล้วเด็กๆเนี่ยค่ะ
เต็มไปหมดเลย
ฝึกให้เด็กๆเขา
อิสลาม อย่านะอย่า
ได้ได้รู้จักแบบว่ารักต้นไม้แล้วอยู่กับธรรมชาตินะคะถ้าเรามีบ้านใครมีเด็กๆแบบนี้นะคะก็พาเขาขยายพันธุ์เนี่ยค่ะวันหยุดก็จะไม่ว่างอย่างนี้นะคะทั้งวันคือเด็กๆเขาจะได้ไม่ต้องไปมัวเล่นอยู่กับเกมกับโทรศัพท์พาเขาปลูกต้นไม้เพาะต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะจะดีมาก
อิสลามไม่ได้ทำไมมันต้องงัดตรง ได้แต่
เพราะว่าถ้าปล่อยเด็กๆไปก็คือเกมกับโทรศัพท์อย่างเดียวอันนี้ก็ช่วยคุณน้าขยายใช่ไหมคะ
ใช่
ไม่ใช่
ใช่ไหมคะใช่ไหม
ใช่ โดยเฉพาะไอ้ต้นกระบองเพชรนี่ดูแลเป็นอ่ย่างดี
ใช เด็กๆเขาก็จะมีนิสัยรักการปลูกไปด้วยนะคะแล้วเขาก็จะอยู่ธรรมชาติแล้วก็จะ
ชอบปลูกกระบองเพชร
จะมีจิตใจที่ไม่ยังไงนะคะลูก
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน <laughs> ไม่ไปหมกมุ่นอยู่แต่กับเกมใช่ไหมคะ ก็เนี้ยค่ะ ก็พาดูโรงเรือนนะคะบ้านบ้านสวนริมคลองค่ะ
ใช่บ้านใช่
น่าอยู่มากค่ะ บรรยากาศดีมาก
พาไปดูข้างนอกบ้าง
เดี๋ยวพาดูแต่ตอนนี้มันแดดจัดอยู่น่าจะบ่ายสามโมงแล้วค่ะตอนนี้แดดยังจัดอยู่
พาไปดูข้างนอกบ้างย่า
ข้างนอกไหนคะเดี๋ยวค่ะไปดูข้างบ้านด้วยค่ะ
นอน
ไปดูข้างบ้านตอนนี้ค่ะโรงเรือนแบบน่าอยู่สวย
เขารู้สี
ตอนนี้มันแดดนะคะมันจะวิวจะไม่ค่อย
ย่าจ๋ามานี่หน่อย
แสงจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ถ้ามาถ่ายตอนกลางคืนเราหนีไปกัน
ก็คือ ใช่ ถ้าเกิดถ่ายตอนแดดร่มลมตกกว่านี้แล้วแบบจะไอ้นี่มากเลยเนี่ยค่ะ มุมกว้างๆ สวยมากค่ะน่าอยู่ เดี๋ยวอีกหน่อยต้นไม้ก็คงจะเต็มแถวๆนี้แล้วค่ะ คงจะ <laughs> คงจะแบบขยายมากกว่านี้ค่ะ แต่ตอนนี้เพิ่งเพิ่งเริ่มนะคะ เพิ่งเริ่มทำได้สักพักหนึ่งแล้ว ยังไม่ ยังไม่ได้ขยายเต็มที่นะคะ แต่ตอนนี้ก็คือเริ่มเริ่มมีต้นไม้เยอะมากแล้ว
มาเริ่มตรงนี้อีก
เนี่ยค่ะ ข้างบ้านก็มีอ่ะหนูพาไปดูสิลูกมีอะไรบ้าง อ๋อคุณน้านี่อะไร
สอง สาม
อันนี้จะเป็นแสงจันทร์ด่าง
อ๋อแสงจันทร์ด่างถ้าเกิดลงดินก็ต้นโตนี่
ใช่ค่ะ
โอ้แต่เมื่อก่อนมันไม่ด่างใช่ไหมที่ว่าแสงจันทร์มันจะเป็นขาวๆ
มันจะเป็นคนละสายพันธุ์
อ๋อ
คุณน้านี่
อันนี้อันนี้เขาจะโตช้ากว่าแบบธรรมดา นั่นจะใบเหลืองๆใช่ไหมคะ พอเจอแดดแล้วเขาจะเหลืองๆ
อืม
อันนี้จะเป็นพันธุ์ด่าง
อ๋อค่ะ
ด่าง
เนี่ยค่ะบอนสีเยอะมากนะคะ
แล้วอันนี้ อันนี้ล่ะ
ใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ
ใช่
กระถางเล็กๆก็มีค่ะ
ใช่ใช่
เล็กๆรุ่นไซส์เล็ก
แล้วก็อันนี้
ส่งได้นะคะ
ยะ
ส่งเคอรี่ค่ะ
คุณน้าแล้วก็อันนี้ล่ะ
นี่นะ
เป็นบอนเหมือนกัน
บอนเหมือนกันค่ะเนี่ยค่ะบอน
นี่ก็เกลือนั้น
จะเยอะมากเลย
นกกระทา อันนี้เจ็ดเอ่อ อะไรอะ เยอะอะจำชื่อจนแทบไม่ได้
เยอะ มันเยอะ เราต้องทำป้าย
ใช่
ยายจ๋าหนูขอ
ติดให้
ใช
ถือ
เรื่อยๆนะ
่
หน่อย
อันนี้ก็จะเป็นพวกไม้ด่าง
ลูกไม้ด่าง
ใช่ อันนี้
อ่ะหนูถ่ายนะลูก
ไหลมาด่างขาว
อ่ะหนูค่ะ
อืมอืม ไม้ด่าง
เจ๊จ๋า
อันนี้จะ
ถ่ายนะคะลูก
พวกนี้เขาจะเพาะเนี่ยจะเป็นพวก
ถ่ายแนวนี้ลูก ค่ะเนี่ยก็
อืม
โอ้โห อันนี้ทำไมมันมีแต่ดอก
ใช่ ทิ้งใบ
พญาไร้ใบเหรอ
ทิ้งใบ อันนั้นเป็นนกน้อยนำโชค
เหรอ
นกน้อยเห็นนกน้อยไหมเห็นไหม
อ๋อ น้องน้อยนำโชค อู้นี่ไง
ใช่ นกน้อยนำโชค
แล้วมันจะมันจะไม่มีใบเหรอคะ
มีใบเขาก็มีเนี่ย ใบเขาจะประมาณแบบเนี้ย แต่ตอนนี้เขาทิ้งใบ
อ๋อ
เห็นปะอันเนี้ยใบเขาจะอย่างนี้ อันนี้เขาจะพอมีดอกเขาก็จะประมาณแบบเนี้ย
อ๋อ พอมีดอกเขาก็จะเริ่มทิ้งใบ อ๋อ นกน้อยนำโชค เนี่ยค่ะ ไม้มงคลนะคะเนี่ย ไม้มงคล นกน้อยนำโชค
ใช่
ไม้มงคล ไม้ประดับ ไม้ฟอกอากาศ
ใช่ไม้
มีทุกอย่างค่ะตอนเนี้ย
ไม้ด่างก็มี
ไม้ด่างก็มีค่ะ
ใช่อันนี้ไม้ด่าง อันนี้ซันโตโซมา
ไม้ด่างบอนกระดาษเหรอ
อันนี้เงินไหลมาด่างขาว
เงินไหลมาด่างขาว โอ้โหเงินไหลมาตอนนี้มีด่าง
อันนี้ด่าง อันนี้ด่างชมพ
มีด่างชมพู
ู อืม อืม
ค่ะเนี่ยค่ะมีทุกรูปแบบ
อันนี้ อันนี้พิโลไลเมฆ
พี่โรลายเมฆ
อันนี้ภูแนบหัวใจ ภูแนบหัวใจ
อืมอันนี้จะเป็นไม้เลื้อย
ใช่ค่ะ ไม้เลื้อย ตระกูลภูนั้นจะเป็นตระกูลภู
อ๋อ
อันนี้ก็จะบอนทั่วๆไป ส่วนใหญ่จะเป็นบอนบอนบ้านปลูกง่ายๆ แข็งแรงอย่างเงี้ย
อ๋อ
หน้าหนาวก็ยังไม่ทิ้งใบ
อ๋อ เนี่ยค่ะ
นี่ก็จะเป็น
เยอะเลยค่ะ
ชวนชมด่าง
โอ้มีชวนชมด่างก็มีนะคะ
กำลังจะออกดอก
ตอนนี้จะมีต้นเดียวอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่อันนี้
<laughs> ยังไม่ขยาย
ยังไม่ขยาย
เดี๋ยวรอขยายนะคะใครสนใจก็
อันนี้ ตระกูล ตระกูลอโลคาเซียก็มีเนี่ย
อ
อันนี้จะเป็นื
ม
ฟาโรห์หน้ากากฟาโรห์
เอาที่ที่ถ่ายลงนั้นตอนนั้นคือเหยียบเต็มที่แล้วใช่ไหม
ใช่หน้ากากฟาโรห์ ใช่
อันนี้คือเพิ่งออกมาใหม่
ใช่ ก็อย่างนี้
อืม ตอนนี้นะคะกำลังเริ่มขยายไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามันต้องมีอีกอไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้กำลังขยายทำโรงเรือนเพิ่ม
ใช่ เนี่ยขยายขาย
ขายขายไปขยายไปนะคะมีเยอะ
ตระกูล อะโลคาเซียทางนั้นอะโลคาเซียก็จะมีหลาย อันนี้ Coffee Cup อันนี้
ค่ะ
อ่าอันนี้ มิโดริ แบ็ค
โหหลากหลายชื่อ
แบ็คโคลอน
<laughs> ยายจ๋าก็จำไม่ได้
ใช่ อันนี้ อันนี้ lemon lime lemon lime
มันลาม
อืม อันนี้จงอาง
อันมันเหมือนอะไรนะเหมือนแก้วสารพัดนึก
ใช่ หรือว่า มันจะคล้ายๆ บางคนเขาจะบอกว่าเหมือน อะไรนะ แก้วหน้าม้าเหรอหรืออะไรนะพี่นนท์
คล้ายๆแก้วหน้าม้าโบราณ
อืม
เออ แก้วหน้าม้าโบราณ
แต่ว่าตัวเนี้ยจะเป็นจงอางเพราะว่าตัวกระดูกเนี่ยเขาจะเป็นสีเขียวเหมือนกับใบ
อืม เป็นพวกเป็นฟอกอากาศหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
เป็นตัวจงอางเนี่ยเป็นไม้ว่านสำหรับคนโบราณเขาเอาไปทำยา
ไม้ว่าน อ๋อเหรอ
ใช่ กันงูด้วย
เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้มีไม้ว่านไม้มงคลไม้ฟอกอากาศบอนสีทั่วไปนะคะมีทุกรูปแบบเลยค่ะ
ใช่ อันนี้ อะไรนะพญานาคราช อันนี้ดูคล้ายๆเสียนนาคราช
อืม
คล้ายๆอืม
มีแปลกๆเยอะเลยนะคะยาจ๋าก็ยังไม่เคยเห็นครบทุกต้นเลยนะคะ
ใช่พยายาม
เดี๋ยวยังมีอีกเยอะค่ะ
พยายามดูแบบที่มันแปลกๆไปจากร้านขายต้นไม้ทั่วๆไป พยายามสะสมไว้ก่อนช่วงนี้สะสม อันไหนที่มีต้นเดียวๆก็พยายามขยายทำพันธุ์ไว้ก่อน
อืมค่ะ
อืม
เดี๋ยวขยายได้เยอะๆนะคะ เดี๋ยวยายจ๋าจะมาถ่ายอีกทีหนึ่งตอนที่แบบต้นไม้เยอะๆ ใครสนใจก็ทักเข้ามานะคะ ผ่านทางช่องย่าจ๋าพาปลูกก็ได้ค่ะ ทางผ่านทางช่อง YouTube นะคะ เพราะเพราะว่าตอนนี้ทางนี้ทำเพจได้ยังคะ
ยังตอนนี้ยังไม่เป็นทางการสักเท่าไหร่
นะตอนนี้ยังไม่เป็นทางการเท่าไหร่ค่ะเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มต้นนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เนี่ยค่ะ ขนาดละมุด ใช่กระสวยมาเลยไหม ละมุดออกลูกดกอยู่นะเหมือนกันนะคะเนี่ยลูกต้นเล็กๆยังออกลูก ยัง ยังกินเงาะกระป๋อง
นี่นี่ของยะจ๋า
ค่ะอ๋ออันนี้อันนี้กระเจี๊ยบเขียวนะคะ
ใช่
ในกระถางก็ยังได้กินลูกนะคะเนี่ย
กินไปเยอะแล้วค่ะ
กระเจี๊ยบเขียวค่ะ
กินไปเยอะแล้ว
อืมต้องต้องลงกระถางใหญ่กว่านี้ค่ะ
อืม
รับรอง
อืม
อ๋อคุณนายนี่เอาลงข้างแถวนี้ก็ได้เนี่ยข้างนอกเนี่ย
ค่ะ อืม
ทิ้งไว้แล้วได้กินเยอะกระกระเจี๊ยบเขียวนะคะ มีประโยชน์เยอะมาก กินเล่นกินสดๆเนี่ยค่ะ อร่อย
และอันนี้ของหนู
อันนี้ของหนูหนูจองเหรอคะฮาวาจองเหรอคะค่ะ ค่ะดูภาพมุมกว้างๆนะคะเนี่ยค่ะลงเรือน ข้างบ้าน เดี๋ยวจ๋าจะไปถ่ายด้านหน้าให้ดูนะคะ ถ้าเกิดใครผ่านไปผ่านมาแถวๆนี้นะคะร่มเกล้าคลองสามนะคะ
อันนี้ก็เป็นไม้มงคล
อันนี้แม่มงคลไม้อะไรคะ
อันนี้จะเป็น
เออเหมือนเคยเห็น
แก้วเจ้าจอม
แก้วเจ้าจอม
มีดอกไหมคะ
มีดอกสีม่วงสวย
แก้วเจ้าจอม
อันนี้เขาบอกว่า คนรวยปลูกก็จะยิ่งรวย
อืมแล้วถ้าคนไม่รวยปลูกก็ยิ่งจะรวย
อืมอันนี้ก็จะเป็น ก็จะ คนคนอ่าคนใช่ปลูกแล้วจะรวยเอาพูดอ่าง่ายๆก็คือ
<laughs> ก็จะรวย ปลูกแล้วจะรวย แก้วเจ้าจอมใช่ไหม
ใช่ค่ะต้นเล็ก
เป็นไม้เสริมบารมี
ๆไม้มงคล
<laughs> ไม้มงคล
ใช่
ไม้มงคลใช่ไหมคะ
อันนี้จะเพาะไว้เยอะเนี่ยอันเนี้ย
เนี่ยค่ะ
มีเป็นสิบสิบกระถางเลย
เยอะเลย ฝั่งนี้ก็มีนะคะ ไม่ใช่แค่นี้ เข้าฤาษีก็เยอะค่ะ ถ้าใครสนใจเข้าฤาษีนะคะ
เขาฤาษีก็ดีนะเป็นไม้เขาเรียกไม้ฟอกอากาศอะไม้กรองอากาศ
ใช่ ถ้าใครสนใจก็ทักมาทำตามออเดอร์ได้นะคะ ไม้เขาฤาษีนี่ถ้าเกิดจะทำให้เป็นไม้แขวน เรามาจัดใส่พวกเอ่อ อะไรตุ๊กตาอะไรเงี้ยค่ะไปทำสวยๆได้นะคะ
อือฮึ จริงๆแล้วอ่ะอยากจะทำแบบนี้แล้วขายเป็นแบบนี้เลยดีกว่า เยอะแล้วก็เหมือนเอ่อถ้าอยากจะขยายก็ไปขยายเอาเพราะว่า
อื ม
ทำเป็นแบบนี้รู้สึกว่าไอ้คารุสีเขาสุขภาพดีเขาจะเหมือนแบบเขาไม่เป็น ไม่เป็นเทาๆอ่ะไม่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มันไม่เป็นดินสีน้ำตาลเนอะเหมือนแบบ
ใช่
อากาศมันผ่านได้
ใช่ใช่ก็ก็เลยรู้สึกสังเกตว่าเออเขาชอบแบบเนี้ย
อ๋อ
เขาชอบแบบเนี้ยจากที่สังเกตเหมือนแผงใหญ่ทางฝั่งนู้นอ่ะมันก็จะไม่ค่อยเป็นเทาๆเท่าไหร่เหมือนอากาศ
แล้วถ้าเกิดขายเป็นแผงอย่างนี้คุณน้าขายแผงเท่าไหร่คะ
อันนี
ยก้แผงส่งได้นะคะ ถ้าบ้าน
ใช่เท่าไหร่ดีอ่ะ
ยังไม่ได้ตั้งราคาบ้างแต่ไม่แพงค่ะ
ใช่ยังไม่ได้ตั้งราคาใช่
ขายกันเองค่ะไม่แพง
กันเองเพราะว่าไอ้พวกนี้มันเป็นไม้เพาะเองอยู่แล้วเนี่ยพวกเนี้ย
ใช่ค่ะ มันขยายพันธุ์ได้ถ้าใครซื้อไปครั้งเดียวก็ขยายพันธุ์ได้
ขยายเอง
ไม่รู้จบนะคะเขาฤาษี
ใช่
สั่งมาครั้งเดียวแล้วเป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ ก็ก็ถ้าเป็นแผงแบบนี้นะคะ เอาไปได้เยอะ แล้วเอามันโปร่งค่ะ ไม่เน่า มันระบายอากาศได้ดี ไม้พวกนี้เขากินอากาศเป็นอาหารค่ะ ค่ะเนี่ยค่ะ มุมกว้างๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเพิ่งเริ่มต้นนะคะ สบายใจเฮาส์นะคะ เพิ่งเริ่มต้น นะคะ มีมุมนั่งชมวิว ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามานั่งได้ค่ะ รับบรรยากาศเดี๋ยวยายจ๋าจะพามาดูมุมกว้างนะคะ นี่ค่ะ ดอกอันนี้สีม่วงสวย อันนี้อะไรคะคุณนะ
กล้วยไม้ดินค่ะ
กล้วยไม้ดิน
ดอกอยู่ทนอยู่นานมาก เขาจะเริ่มออกตั้งแต่ตรงเนี้ย
โอ้โห สวยมาก
เริ่มออกค่อยๆออกค่อยๆค่อยๆไหลขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย
เป็นช่อเลยใช่ไหม อันนี้คือมันโรยแล้วใช่ไหมเนี่ย มันร่วงแล้ว
ใช่เขาเขาเริ่มออกจากตรงเนี้ยแล้วคิดดูเนี่ยเขาอยู่มาประมาณไม่ต่ำกว่าเป็นเดือนเนี่ยประมาณเดือนสองเดือืนได้แหละเนี่ยตรงเนี้ยยังไม่สิ้นสุดเนี่ยเขายังมีอีกเขาพร้อมที่จะงอกแล้วก็ยาวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่า
อืม อ ม โอ้กล้วยไม้ดิน อุ้ยใครสนใจกล้วยไม้ดินเนี่ยค่ะหน้าหน้า
เนี่ย เนี่ยเริ่มต้นเขาจะเริ่มจากแค่นี้นะ
อ๋อ เนี่ยค่ะเริ่มต้น
อ่า
อันนี้ อันนี้เพิ่งเริ่มแทงช่อดอกออกมาค่ะอันเนี้ยค่ะ
ใช่ อ่าแล้วเขาก็จะไหลไปเรื่อยๆแล้วก็ต่อ
นี่เธอออกมา อ๋อแล้วก็จะไหลออกมา
อ่าก็ต่อต่อไปเรื่อยๆเห็นไหมเนี่ยยังไม่สุดนะเนี่ย
แต่มันยาวขึ้นมา ล่าสุดตรงนี้อืมยังได้อีก
ยังไม่สุดนะไปได้อีกอืม
อืม ยังได้อีก
ใช่แล้วดอกเขาทนมาก
อันนี้ก็นี่ก็ยังได้อีกนะคะ ขนาดเป็นช่อแล้วเนี่ยยังจะออกได้อีกนะคะ อุ้ยสวยค่ะ ดอกสีสดมากเลย
ใช่
สีสดใสมากเลยค่ะเป็นช่อใหญ่
ใช่ พวกนี้ไม่แพง พวกนี้กระถางละกระถางละร้อยที่ที่คิดไว้อะทำไว้กระถางละร้อยแต่ว่ามันแต่ไม่ใช่อันนี้นะ
กระถางเราทำไว้แยกกระถางไว้ ไม่ใช่อันนี้อันนี้กระถางใหญ่ค่ะ
ไม่ใช่กอนี้นะ
อันนี้กระถางแม่เขา
เออ ใช่ อันนี้ตัวแม่
อันนี้ตัวแม่เอาไว้ขยายพันธุ์นะคะ
คือ ต้นไม้อันไหนที่แบบมีเองแล้วขยายเองอาจจะแบบว่าคิดว่าจะไม่ไม่ไม่แพง
อืม อันนี้เลี้ยงง่ายใช่ไหมคะ
โอ้ยเลี้ยงง่ายมากอันเนี้ยเลี้ยงง่ายมาก
เลี้ยงง่ายกล้วยไม้ กล้วยไม้ดินนะคะ ไม่ต้องว่าเอาไปไว้ในแฝนไว้เอาใส่กระถางไว้อย่างเงี้ยค่ะออกดอกสวยมาก
ใช่
น่าจะออกดอกทั้งปีแล้วมั้งคะอย่างเงี้ย
อือฮึ
ออกเรื่อยๆค่ะ
คือเขาจะชอบแบบ
กระถางละหนึ่งร้อยบาทกระถางที่ขยายนะคะ
แดด
ไม่ใช่กระถางนี้นะคะ
แดดมาก
อันนี้กระถางใหญ่ถางแม่ค่ะ
อืม ใช่
เดี๋ยวยายจ๋าจะพาดู ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะคะ แวะได้นะคะ ถ้าใครมีธุระผ่านมาสบายใจเฮาส์นะคะ อยู่ริมคลอง ริมคลองร่มเกล้านะคะ บริเวณนี้นะคะ ทางเข้าก็จะเป็นอะไรนะ
มือขวา
วงวงอารีนุ อะไรนะ
มิตรบาวงอาลี
ใช่ มันเป็นโรงเรียน
มูลนิธิ
มูลนิธิวงอารีนุสรณ์ใช่ไหมคะ อ๋อ เนี่ยค่ะ เนี่ย บ้านร่มรื่นมากค่ะ น่าอยู่ น่าอยู่ มุม มุม มุมกว้างๆก็คือตรงนี้ค่ะ สบายใจเฮาส์นะคะ เข้าไปก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ สวยงามค่ะ น่าอยู่ร่มรื่น แล้วก็ เอ่อ อันนี้มุม มุมช่วงข้างบ้านนะคะ ด้านหน้าก็จะมีเนี่ยค่ะ ต้นไม้อยู่เต็ม เป็นหัวมุมพอดีค่ะ ตรงนู้นก็จะเป็น มูลนิธิวงอารีนุสรณ์เป็นโรงเรียนของศาสนาอิสลามนะคะ ค่ะ ก็ดูกันนะคะ อันนี้ค่ะ สบายใจเฮาส์ เดี๋ยวเจ๊จ๋าก็พาดู พาดู พาดูมุมด้านหลังของโรงเรือนนะคะ อันนี้เพิ่งเริ่มทำขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะ เป็นโรงเรือน แต่สวยค่ะ เห็นไหมคะ มุม มุมด้านนี้นะคะ มุมด้านนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นคลองนะคะ คลอง บึงขวางค่ะ คลองบึงขวางนะคะ หน้าบ้านเขาเรียกบ้านริมคลองนะคะ อันนี้คลองบึงขวาง คลองบึงขวางยังเป็นธรรมชาติมากเลยค่ะ แถวเนี้ยค่ะ มียกยอด้วย มีธรรมชาติ อันนี้ตรงนี้น้ำลดนะคะ แถวนี้ก็ญาติญาติกันหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ วิวสวย สะพานไว้ถ่ายรูปเซลฟี่ก็มีนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้มาแวะดูได้นะคะ ก็เนี่ยค่ะ อันนี้ บ้านริมคลอง โรงเรือนสบายใจเฮาส์นะคะ เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักเพจทางช่องยะจ๋าพาปลูกมาได้นะคะ บ้านของหลานยะจ๋าเองค่ะ ที่ว่าทำแคคตัสทำไม้ฟอกอากาศนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ยะจ๋าพาปลูกก็ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของยะจ๋าพาปลูกนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยะจ๋าพาปลูกด้วยนะคะ ก็คลิปนี้ยะจ๋าก็พามาดู โรงเรือนแคคตัสโรงเรือนไม้ฟอกอากาศไม้มงคลนะคะ บ้านหลานย่าจ๋าพาปลูกนะคะ อันนี้ค่ะ ฤาษีผสมสวยๆเลยนะคะ กล้วยไม้ก็มีค่ะ มีหลายอย่างที่ยังแนะนำไม่หมดนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องย่าจ๋าพาปลูก ถ้าใครกดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ หลานๆไปไหนหมดไม่รู้ ตอนนี้หายแยกตัวแยกย้ายกันหมดแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ